สวัสดีครับน้องตังอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมีเซอร์ไพรส์มานะ เห็นบอกว่าแม่พ่อบอกว่าเป็นรางวัลเกรดสีนะ ที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆวันพรุ่งนี้วันสงกรานต์มาตัดกันแล้ว6 ขวบขึ้นไป กล่องใหญ่มากนะ ห้ามใช้คัตเตอร์งั้นเราใช้กรรไกร เขาบอกห้ามใช้คัตเตอร์นะครับเราไม่ใช้คัตเตอร์นะเราใช้กันก็เปิดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้มันเหมือนจะเป็นที่เป่าลม นี่ก็เป็นข้อมูล แล้วนี่ก็คือตัว อ่างนะครับเขาบอกว่า กว้าง 3.05 เมตรแล้วลึก 76 เซนติเมตรนะครับ ไม่แน่ใจนะเขาบอกลึก 78 เซนติ76 เซนติเมตรหรือเปล่า แต่ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าจะใหญ่เท่าไหน
น้ำนี้ออกแป๊บนึง ขอล้างเท้าหน่อย แล้วน้ำนี้ทำไมมันหยุดอ่ะ แน่นอนนะ
เฮ้ยอย่าสาดพี่
ปันสมมติ
โอ้ย
ปันเอาไป ปันเอาไปเอาปันน้ำฟุบขึ้นมาอย่างเงี้ย
ตื่นมาอีกทีตอนกลางคืนอีกทีมือ
ตื่นมาอีกทีตื่นตื่นตื่น
ว่าเราไปอัดวิดีโอ tang tang boy อะฮะ
รู้สึกดีมาก
ใช่ครับ
โอ้ชอบแบบโอ้
เป็นไงครับ สระน้ำนี้เป็นไงบ้างครับ
นี่นะคะนี่คือแขกรับเชิญของเรา
สนุกมากเลยครับ
ปาร์ตี้วันอะไรครับคุณธรรมะปาร์ตี้วันอะไร
สงกรานต์
ปาร์ตี้วันสงกรานต์ครับสนุกมาก
อันนี้ นี่คือคนทำนะคะ ทุกคนจะสามารถติดตามคลิปที่กินลูกอมผมกับ
ใช้เวลาวะ และลูกเด้งด้วยฮะผมเพิ่งไปดูมา
เป็นไงบ้างครับวันนี้ปาร์ตี้อะไรครับ
ใช่ มาที่วันสงกรานต์ครับ
สงกรา นต์
เล่นอะไรกันไปบ้างแล้ว
เล่นฉีดน้ำ
ยิงปืนฉีดน้ำแล้วก็ลง บ่อน้ำอาจจะขึ้นไปเล่นอย่างอื่นอีกด้วยฮะ
ใช่ตอนนี้ต้องรอหน่อยนะเพราะว่า
น้ำมันยังไม่เต็ม
เยอะมากต้องใช้น้ำเยอะไหม
จริงๆน้ำต้องขนาดนี
ต้องใช้น้ำเยอะไหม
้
นี่ถ้าทุกคนเราลองยกกันดูไหมดูซิมันจะใหญ่แค่ไหนอ่ะ
มากฮะ หลบกล้อง
เฮ้ยเท้าเชือกยกหน่อยดิ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยกระจายตัวหน่อยอีกเลยขยับไปหน่อยมันจะได้
หูแต่
ตอน
ไม่ยกเลยรู้ไหมเขาบอกกี่เซนติเมตร
โอ้โหอีกตั้งเยอะอะนะ
90 เฮ้ย 7
น้ำเยอะ
เอ้ย
อีกเยอะเลย
อย่างเยอะเลยอ่ะ
เอาเด็กๆอันนี้หน่อยเฮให้ลุงป๊อปหน่อยหนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม
tang tang boy อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับยังมีคลิปอื่นๆอีกนะครับ
น้ำจุ่ม ไปด้วย
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
ทำอะไรอ่ะ